มักบ่มื้อนี้ลูกหลานมาขอพร ทำไมยายหลาเจ้า บอกมาดู สิให้เฮ็ดจังไหน
กูจะ ให้คนมาหลายๆ
สาธุสาธ
สาธุ
ุ
สิเปิดกำแพงเมืองบาดาล
เปิด เปิดกำแพงรถยา
โอ้
ให้คนมาหลายๆ
อืมเปิดมาหลายๆโลด ศาลาเฮาบ่แล้วเด้ เออหลังคาบ่คันละมุงอยู่ รหัสทรัพย์ก็อย่าให้อย่าปิดอย่าบัง ให้ปังปัง อืม ย่าอยากได้หยังอีกย่าคือปูก็ย่าบ่แม่นบ่
อันซื้อหยังซื้อหยังเนาะ
ย่าคือปูก็
ซื้อหยังเนาะ อยากฮู้ซื้ออยากฮู้น้ำลูกหลานจะได้เอ่ยซื้อถูก
เออ
อุ้ย
โดดเลยตังกี่กุมโบ
เออที่คนเข้ามา
อาชีพ
ลูกหลานสิเข้ามา ลูกหลานสิเข้ามาหลาย
เปิดกำแพงจักเทื่อแน่ย่า
ให้เอ็ดอีหลี
เฮ็ดอีหล
จนีสิมาเลย
แม่น เออ
เป็นห้อยแปดสิบเกียน
เอา
กำลังเดินทางมาห้อยแปดสิบเกียน
ร้อยแปดสิบเกียนก็เอามาให้ลูกให้หลานนั่นตัว ก็เริ่มเปิดแล้วแม่นบ่งวดแรกก็เอาจักสิบงวดซ้อนแม่นบ่
ฉบับหนึ่งแปดศูนย์บอก
สิบงวดซ้อนแล้วเนาะ
อืม
ร้อยแปดสิบ
อืม
ไปเอาไปให้เขาเขียน
สิบงวดซ้อน
เอาห้อย
อ่านิมนต์
โลด
แปดสิบเกียน
ปู่เขียนให้นะครับ
ร้อยแปดสิบเกียน
กำลังมาทั้งทิศตะวันออกเด้อ
สาธุสาธุสาธุเปิด ให้หลั่งไหลเข้ามาตัว สิอย่าหวงไว้ตัวทรัพย์สมบัติบักหลายเนาะอย่าหวงไว้
เอาให้แม่เอาให้แม่
เขาไม่เห็นเลยในหัว
เอาไว้นั่นแหละ
มาเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวจังได
แม่มา
อืม อืม
แม่มาแม่มา
อืม ย่าบ่มักก็บอกตัวอันใดบ่ดีบ่งามก็ให้ย่าบอกตัวผู้ใดมาเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอันคนที่บ่ดีก็ปัดเป่าออกไป บ่มีผู้ใดมาเก่งเท่าปู่เท่าย่าดอกอืมปู่ย่าปัดเป่าได้เนาะอืม อืมให้จักสิบงวดโลดเนาะ
ไม่เข้า
อืม
นี่แหละเสียงเข้าดี
อืม ให้จักสิบงวดโลดอืม อืม เอารหัสทรัพย์ให้เขาเจ้า อืม
เฮ็ดขึ้นยาวแต่บัดที่นี่
เปิด ทรัพย์สมบัติรหัสทรัพย์ เมืองบาดาลให้ลูกให้หลานเอาคือบางหันละงวดบางหันละ
ตอนนี้ ย่ากำลังเขียนให้นะครับเอฟ ซีครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้างวดนี่เอาตรงๆ
เข้าไปทางหน้าเป็นหยัง
อืม
เก็บไปนะคะมันถูกแดดจะบังแดดเนี่ย จะบังแดดให้มันห่มเนี่ย
สาธุสาธุสาธ
อืมุ
เอาน้ำมีบ่น้ำ
น่านะสิ
จนตัวแดงหมด
จะเป็นตัวแดงเบิด
จนตัวแดงหมดเลย
เป็นแดงเบิด
จนตัวแดงหมด
เอาสาธุสาธุบัดนี้โอ้เพิ่นโปรดเพิ่นพายแล้วบาดนี้
สาธุ
ครับ
พายแล้วละบาดนี้
เปิดเปิดกำแพงแล้ว
แม่นเปิดแล้วเปิดแล้ว
อืม
เปิดกำแพงเมืองบาดาลแล้ว
ปูเปิดกำแพง
สาธุสาธุ
โอ้ย
ว่าแล้วข่อยบ่เคยเมื่อยข่อยก็เมื่อยเนาะ
มื้อนี้ข่อยเมื่อยก่อน
ข่อยจนสั่นข่อยเมื่อยข่อยสั่นข่อยจนขาลากไปพุ่นเนาะ
อืม เออ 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 โอ้ย
ให้คักให้แน่
แคบไว้ให้แน่เด้อพี่น้อง
โอ้ยเออตุตอนนี้ยาตั้งหลักก่อนเด้อ โอ้ย เราตั้งหลักก่อน
ครับปู่ให้ตัวไหนมานะครับเรามาดูกันนะครับผม นี่นะครับผม เอฟ ซี ตีเป็นตัวไหนนะครับผมกับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม
นิ่งเลยนะคะ
นะครับ เอฟ ซี นะครับเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผม อันนี้เป็นปู่กับย่าให้มานะครับผมนี่นะครับ
เดี๋ยวเด้อเจ๊บัดนี้ ลูกได้เนาะบัดลูกบ่ฮู้
ทีนี้ ทีนี้ขอถาม ขอถามปู่นะครับผมร่างปู่เนาะ ตีตีเป็นตัวไหน
ว่าหนึ่งแปดศูนย์
อืมเพิ่นว่า
เจจินดาตีเป็นหนึ่งแปดศูนย์ใช่ไหมครับ
ขาบังเด้อ
เออ
เพิ่นเว้าอยู่เด้ร้อยแปดสิบเกียนอิ
โอ้
ร้อยแปดสิบเกียน
หยัง และร้อยแปดสิบ
อืม
ไปตีเป็นหนึ่งแปดศูนย์พู้นแล้ว
เกียน
เจตีเป็นหนึ่งแปดศูนย์ ครับก็ตรงกับที่ปู่บอกร้อยแปดสิบเปลี่ยนใช่ไหมครับโอ้พอดีเลยเนาะหนึ่งแปดศูนย์นะครับ
แม่น
เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
โอ้ตรงกันกับเลขความฝัน
มาขอปากกาแม่ใน
แม่เบิกทรัพย์เนาะ
โอ้ตรงกันกับเลขความ
บัดนี้
อยู่
ฝัน
ค่ะ
ทางไหนปากกา
นะครับ
ที่แรกร้อยแปดสิบบ่
ร้อยแปดสิบเกียนนะวะ
โอ้ย
เอาเอาไปมันแดดมันซวงบ่ไปห่มหนูเป็นหยัง
เออจังว่าเนาะ
มันซวงมันบ่เห็น
อ่ะเดี๋ยว ลูกหลานตีไปให้มันถือเด้อลูกอะ
สาธุค่ะ
คันบ่ถือก็น้ำไปเขาฝันจังคักร้อยแปดสิบบ่ที่แรกแม่
ร้อยแปดสิบเตียน
แต่ว่าอันนี้ลูกสิตีเป็นหกศูนย์เจ็ดเรื่องแม่
หกศูนย์เจ็ด
เออตีเป็นเลขอะเลขอาราบิกเข้าปะเห็นหงปะ
บ่เห็นหุงมันตอบแสงตะเวน
ยับตอนนี้บ่ว่าอันเอาตีเด้อเจจินดา เอฟ ซี กับตีเอาเด้อสาธุให้เป็นเงินเป็นคำให้เป็นแลกเป็นเงินเมืองมนุษย์เด้อกระดาษแผ่นนี้ปู่เอ้ยย่าเอ้ย
อ้าวนะคะ แคปด่วนเลยนะคะ
เอาตัวนั้นก็สิบ่เป็นเลขหรอกว่า
ตัวใด
ยันยัน
เนาะ
เปิดประตูหรือเปล่า
นี่เป็นเลขศูนย์บ่บ่บ่ตีเนาะส
เปิดประตูเมืองบาดาลก็ยังว่าเพิ่นเปิด
อ๋อ
าธุ
ประตู
แม่บอกว่าเปิดประตูนะครับผม
ประตูเมืองบาดาล
ขอให้ลูกหลาน ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานเด้อกันเถอะ
แคปเลยนะคะ
หอดนี้ได้ละหลายเด้อปู่เอ้ยลูกอะเฮ็ดไปตามศรัทธาตามกระเยื่อมลูกได้หลายก็เฮ็ดหลายได้หน่อยก็เฮ็ดหน่อยเด้อให้มันแตกสามตัว
ให้อีพี่บ้าจินดาได้เด้อเด้อ
อืม
<laughs> เอาง่ายๆซะ
มาบวง มาบวงสรวงกันเนาะ
<laughs> เออ
เออ
เอาบ่ได้หมู่ก็ว่าปิดลับฮอดแต่บ่ได้น้ำหมู่
สิอ่านอยู่บ่ผ่านดอกมั้งทราบว่าว่าท่านได้ซื้อคือกัน
<laughs>
นี่ไปสัมภาษณ์แม่เบิกทรัพย์นะครับ
เป็นแนวทางเด้อค่ะบัดนี้เดี๋ยวพอเห็นหงแดดส่องพี่น้องเห็นบ่
หนึ่งแปดศูนย์
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่เบิกทรัพย์ค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้าให้มีโชคมีหมานำกันสุผู้สุคนค่ะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ